พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เรียนเชิญทุกท่านได้ตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมๆกันนะครับ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมม สัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเต สังโฆปฏิชานาตุ มะยังพันเต เอตัง ปฏิปยุคัง สะปะริวารัง เตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ อิมัสสมิง อุโปสถาคาเร นิยาเทมะ สาธุโนพันเต อายังเตมาสัง พุทธัสสะ ปูชนัตถายะ ปฏิปยุคัสสะ ทานัสสะ อานิสังโส อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ปิยชนานัง ทีครตัง ขีตายะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบถวายเทียน พร้อมกับของบริวาร ไว้ณอุโบสถนี้ เพื่อเป็นพุทธบูชา ตลอดพรรษานี้ ขออานิสงส์แห่งการถวายเทียน เพื่อเป็นพุทธบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงไปเป็นเพื่อไปจงเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลายด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ อาเชิญท่านผอ.และตัวแทนนะครับได้ถวายเทียนจับต่อๆกันไปลูกจับต่อๆกันไปของส่วนเทพมงคลรังสีนะครับเอาส่วนของส่วนศึกษานะครับเรียนเชิญคณะครูอาจารย์และนักเรียนนะครับช่วยกันยกแล้วหลังจากนั้นก็ถวายเครื่องไทยทานนะครับเครื่องไทยทานช่วยกันยกขึ้นมานะครับให้พระคุณเจ้าได้แตะไว้ก่อนเท่านั้นเองนะครับ อาส่วน สิ่งอื่นๆเดี๋ยวเราถวายทีหลังเอาซองนะเดี๋ยวเอามาให้กับคณะกรรมการไว้นะครับเอาถวายก่อนนะครับที่รวบรวมเงินมาถวาย
ใครจะทำลูกใครจะทำ
บำรุงวัดของเราเป็นจำนวนเงิน
ถวายให้ใครจะทำลูก
หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าบาทนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 พระท่าน
ขออนุโมทนาสาธุกับคณะครูอาจารย์ของโรงเรียนเทพมงคลรังสีนะครับที่นำโดยท่าน
เอาผ้าวางมาก่อนนะลูกนะ ผ้าวางผ้าลูก
ครับ
วางผ้าวางผ้าลูกเออ
ช้าๆลูกช้าๆไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าเราได้บุญด้วยกันทุกคนนะครับไม่ต้องรีบจับต่อๆกันไปนะครับจับต่อๆกันไป หลังจากนั้นเราก็ด้านนอกนะครับนักเรียนด้านนอก ด้านนอกรับทราบ ด้านนอกรับทราบ เตรียมอนุโมทนานะครับกรวดน้ำอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราร่วมอนุโมทนาบุญกันนะลูกนะ เราได้ ทำคุณคุณงามความดีมาแล้ว ต่อไปเราก็รับพรจากพระ พระก็จะ อธิบายถึงความสำคัญของการถวายเทียนพรรษาให้เราฟัง หลังจากนั้นเราก็ร่วมกัน รับพรจากพระคุณเจ้าพร้อมๆกัน ขอให้อยู่ในอาการอันสงบนะครับ ตั้งใจฟังสิ่งที่เป็นสาระ สิ่งที่เป็นประโยชน์จากพระคุณเจ้านะลูกนะ
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่คณะครูอาจารย์ และนักเรียนทุกท่านทุกคน วันนี้ เราได้ทำหน้าที่ชาวพุทธ ด้วยการปฏิบัติบูชา เป็นพุทธบูชาด้วย เป็นธรรมบูชาด้วย และสังฆบูชาด้วย เนื่องด้วยวันพรุ่งนี้ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปด และวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ซึ่งเป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา เราได้มากระทำวันนี้ ได้ชื่อว่า อุปมาเหมือนกับยิงนกทีเดียวได้สองตัว ทำวันเดียวได้สองวันเลยเข้าใจในเรื่องสำคัญดังกล่าว มีสาระอยู่สามประการ ประการแรก เป็นครั้งแรกในโลก เรียกว่าเป็นการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงพระธรรมเทศนา ชื่อว่าปฐมเทศนา ปฐมเทศนาการนี้มีชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตนสูตร ซึ่งพระองค์ไม่เคยแสดงเคยเทศน์ที่ไหนมาก่อน วันนี้ได้มาเทศน์ให้คณะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง วันเข้าพรรษาเทศน์จบ หลังจากที่มีพระ เป็นสาวกของพระองค์มากมาย ในสมัยพุทธกาลนั้นการคมนาคมไม่สะดวก รถยนต์เรือรถไฟเครื่องบินไม่มีสองอย่างต่างในวันเดียวกัน เรียกว่าเป็นมหากุศล เพราะนั้นท้ายที่สุดของที่สุดนี้ อาตมาภาพซึ่งเป็นตัวแทนของพระครูอนุกูลกาญจนกิจเจ้าวาด ขออำนวยอวยพร ให้บรรดาญาติโยมทั้งหลายโดยประกอบไปด้วยครูบาอาจารย์และนักเรียน และผู้ปกครองนักเรียนที่มาประชุมกันณที่นี้ ขอให้เป็นผู้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศกปราศจากโรคภัยทั้งหลาย และจงถึงพร้อมด้วยจตุพรทั้งสี่ประการ คืออายุวันนะสุขะพ ละตลอดถึงปฏิภาณธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคล จงเป็นผู้สมบูรณ์พูนผลไปด้วยลาภยศสุขสรรเสริญทั่วกันทุกคน
เทศบาลเมืองกาญจนบุรีและหัวหน้าส่วนราชการของเทศบาลเมืองกาญจนบุรีได้มาร่วมถวายเทียนพรรษาด้วยนะครับก็ยังมีโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งนะครับกาญจนานุเคราะห์นะครับเดี๋ยวเราจะทำพิธีร่วมกันพร้อมๆกันเลยนะครับ กาญจนานุเคราะห์ถ้าเป็นไปได้นะครับเชิญเวียนเทียนพร้อมๆกันเลยนะครับถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวเราจะได้ร่วมดูเยาวชนพร้อมๆกันเลยนะครับ ขอ ประชาสัมพันธ์ไปยังโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์นะครับถ้า เราจะพิธีพร้อมกันเลยกับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งและก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ การจะมาร่วมด้วยอย่างเรียกกันว่าเต็มวัดเลยทีเดียวนะครับวันนี้ต้องขออนุโมทนาสาธุกับคุณงามความดี ทั้งส่วนของโรงเรียนที่ได้เล็งเห็นถึงวัฒนธรรม และประเพณีอันดีงามนะครับคุณลุงนะครับคุณลุงก็จะบอกว่าเอาไว้ตรงไหนเป็นอย่างไรนะครับ
ลงเฟซนะ ไม่ไหวอาจารย์หิว มิว
เอาไว้ตรงไหน
พ่อแม่รู้ไหมเนี่ยแต่งตัวสวยๆแบบเนี้ย
อ๋อแม่รู้ค่ะแม่รู้
รอให้สวยงามเลยลูก
ใช่ไหม แฟนรู้ไหม
อ๋อแฟนรู้ค่ะ
แล้วพ่อได้ข่าวว่าพ่อขับรถไฟชนรถกระบะเหรอ
ไม่อะไรพ่อหนูไม่ได้ขับรถไฟ
ทำรถไฟรถไฟครับ
อาจารย์นะคะ
พ่อแม่รู้ไหมเนี่ยแต่งตัวสวยวันนี้
ไม่ต้องรีบลูก
รู้ค่ะ
เรามี
แล้วมีความรู้สึกยังไงวันนี้
สองคณะสุดท้ายนะครับ
ดีใจค่ะ
แล้วแต่งชุดนี้เรียนทั้งวันเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวจะกลับ
เลย แล้วเวลาเข้าห้องน้ำแต่งชุดนี้ไหม
เช้าเลย
ไม่ใช่
มันจะเป็นเจดีย์หรือทะเลทราย
ครูอาจารย์นะครับ
เจดีย์หรือทะเลทราย
หิวไง
ครูอาจารย์ด้านหน้าเลยถ้านักเรียนของเรามันคับแคบไปเดี๋ยวเราก็อาจจะ
หิวอาจารย์หิว ไม่ได้ต้องกินเจ็บแรงเจ็บแรง
ได้แบ่งออกไปอยู่ด้านนอกได้บ้างนะครับ
โอ้เมื่อกี้หนูอยากเต้นมากเลยอะ
นายกนะครับท่าน
ให้มันมันมากเลยค่ะ
มยุราโอภาสมากรนะครับ
ไปไหนเนี่ย
กลับโรงเรียนโรงเรียนค่ะกลับโรงเรียนค่ะ
เราคิดว่าชาติหน้าจะได้ขึ้นสวรรค์ไหมเนี่ย
อยากมันเยอะ ไม่คืนอาจารย์โห
เบสเบสกลัวความสูงไม่ใช่เหรอ มันจะขึ้นสวรรค์ได้เหรอ
ไม่กลัว ขึ้นได้อาจารย์
เหรอแล้วปีหน้าจะแต่งตัวงี้อีกไหม
แต่งถ้ามีโอกาส
แต่งชุดนี้เรียนหนังสือเลยวันนี้
ไม่เอา
ตั้งใจเรียนแล้วลูกนะ
ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเค